เนื้อครีมเขานะคะจะเป็นเนื้อครีมแบบวิปครีม นี่นะคะ อันนี้เป็นขวดที่ใช้จริง เนื้อครีมละมุนมากเลยค่ะ หวีนะคะจะใช้เวลาที่ ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน ซึ่งจะมาใช้ทาหน้า และเนื้อเขาเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันจะแบบละมุนแล้วก็นุ่มแล้วก็เนียนมากๆเลยนะคะ เนี่ย เวลาทาผิวเห็นไหมคะ เป็นเนื้อครีมที่ดูหนักๆอย่างเงี้ย แต่เวลาทาผิวนะคะ เนื้อเขาจะแตกตัวออกเป็นน้ำ แล้วมันทำให้รู้สึกว่า เอ่อ เนี่ยเห็นไหมคะ มันนุ่มแล้วมันชุ่มฉ่ำแล้วกลิ่นหอมของโสมอ่อนๆ โสมเนี่ยที่ใช้นะคะ เป็นโสมแดงจากประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำมันอีกสามชนิด อันเนี้ยเหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับผู้หญิงที่ผิวที่ต้องการฟื้นฟู ผิวที่ต้องการบำรุงนะคะ